แม่เอิ้นแล้วนับตัง แม่เอิ้นก็รู้จักไปเว้ย เออ เชื่อฟังแม่ขนาด เดี๋ยวแม่ก็แล่นนำ ฮนนำดอกลูก มีพื้นที่แล่นเล่นหลาย แม่น่ะหวงลูกคัก ดูแล่นอ้อม แล่นอ้อมคอกตรวจสถานที่แล้ว กินนมอิ่ม เข้ามาหาแม่แม่ล่ะ แม่ฮนละ เอ้ย นั่นน่ะพี่น้อง สิเข้าก็บ่เข้าเด้ มันแต่ว่าแต่เบิ่งแม่ก็ฮนบัดนี้ เห็นไก่เห็นนั่น นับตังค์ อันนี้ลูก เออ เออ นับตังค์รู้ชื่อตนเองแล้วเหรอ